สวัสดีครับ มาพบกับโฟ KR Smart Car วันนี้ครับ วันนี้ครับก็จะมาจัดโปรโมชั่นให้กับ ISUZU D-MAX All New ครับ หนึ่งจุดเก้า LDA แคปตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาครับ ปี สองพันยี่สิบ ครับผม วันนี้ครับ ราคาเรามาเปิดกันอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ และสุดพิเศษเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นครับ ผมลดราคาเลยทันที สามหมื่น บาทครับ เหลือเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับ รุ่นนี้ครับ สองพันยี่สิบ ก็จะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบเขี้ยวยาวนะครับผมนี่สองชั้นหล่อๆเลยนะครับ นี่ก็มีการโอนย้ายเข้านครปฐมให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ชุดไฟหน้าสำหรับ แอล ดี เอ ก็จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ระบบไฟ daylight โดยรอบแบบนี้นะ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอก อยู่คู่กันด้านล่างนะครับ โอเค แล้วก็สำหรับด้านข้างคันนี้ นี่ครับ ชิ้นกันชน ชิ้นแก้มนี่ไม่อ้าแน่นอนนะครับ แนบสนิทกันแบบนี้เลย ล้อแม็กเดิมจากศูนย์ ยางดันลอปดอกหนาๆพร้อมใช้งานกันยาวๆครับ ด้านข้างนี่ครับ โลโก้สเปคแคป อยู่ครบแบบนี้นะ แล้วก็นี่ ไฟเลี้ยวมุมกระจกครับ สีตัวรถเนี่ยผมดูให้แล้วครับ เดิมๆบางๆครับ ได้กันศาสตร์มาแล้วเรียบร้อย โอเค ก็จะได้เป็นแคปเปิดกว้างๆแบบนี้นะครับ ก็เลี่ยมๆเลยนะ มีเก็บ detail เป็นงานผ้ามาแล้วนะครับ ชุดกระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับเลนไฟฟ้านะครับ จะยังไม่ได้พับไฟฟ้า อ่ะนี่ครับ อันนี้เป็นตัวปรับไฟโปรเจคเตอร์นั่นเอง ด้านหน้านะครับ ไม่เกี่ยวกับไฟสูงไฟต่ำนะ นี่พวงมาลัยครับ สวยๆแบบนี้ อันนี้ก็มีการขัดล้างทำสปาให้แล้วเป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยววันรับรถก็จะสปาให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนเบาะที่นั่งด้านหลังนี้ก็จะเป็นงานหนังแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่เลี่ยมๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลขไมล์พร้อมๆกันครับ ว่าคันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ลูกกระบะก็สีเดิมๆนะครับผม นี่เชสซีพ่นกันสนิมให้แล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค ลูกกระบะแม็กไลเนอร์เดิมจากศูนย์ นะครับผม เดี๋ยวรอขัดเคลือบเงา เดี๋ยวลงน้ำยาให้ใหม่นะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นี่ รอๆเลย สี่เหลี่ยมโดนัทแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝาท้ายเดิมๆ สีบางๆครับ มีกล้องถอยมาแล้วนะสำหรับตัว แอล ดี เอ นะครับ แล้วก็กันชนท้ายของเดิมจากศูนย์นะครับ อันนี้เราก็ยกให้เลย ไม่ได้ถอดออกแต่อย่างใด นี่ ไฟสวยเหมือนกันทุกจุดนะครับ สีบางๆ บางๆเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงล่างทางด้านนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ล้อยางอะไหล่มีให้เรียบร้อยนะครับ นี่พ่นกันสนิมให้แล้วอย่างดี ทุกจุดนะครับ นี่ครับผม เพราะว่า แอล ดี เอ เนี่ยลูกค้าก็น่าจะ คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว เพราะว่าเราขายไปเยอะพอสมควรนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูโครงสร้างด้านนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปสตาร์ทรถด้านนู้นให้ดูกันนะครับ โครงสร้างเดิมๆสวยๆอยู่แล้วนะครับผมรับประกันโครงสร้างครับว่าต้องไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมา แน่นอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราทุกคันก็จะเข้ารับการตรวจสภาพให้ทุกคันเลย นี่ครับเครื่องสตาร์ทติดง่ายๆแบบนี้นี่ครับเบาะผ้าแท้โรงงานนะครับนั่งสบายแน่นอนนะครับรุ่นนี้เบาะนุ่มๆนี่ดีไซน์มาทั้งหมดเลยรองรับช่วงเอวช่วงคอบ่าไหล่นะครับทุกอย่าง นั่งสบายตลอดทางนะครับผมอ่ะคันนี้ เลขไมล์ครับอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน โลนะครับ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย กว่าโล อันนี้ครับอาจจะ ระว่างไปนิดนึง โอเคชัดเจนนะครับผม แล้วก็พวงมาลัยนี่แท้จากโรงงานนะครับยังไม่ได้เป็นพวงมาลัยงานหนังนะนี่เป็นงานพลาสติกธรรมดาอยู่ก็จะมีเป็นระบบมัลติฟังก์ชันหนึ่งครั้งนะครับมีถุงลมนิรภัยเรียบร้อยอ่ะจอเครื่องเล่นครับ อ่าเป็นแบบทัชสกรีนนะครับผม มีหลายโหมดให้เลือกเหมือนกันเชื่อมบลูทูธได้อะไรได้นะครับ นี่มี Android Auto แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีเป็นกล้องถอย นะครับเส้นกะระยะชัดเจน นี่ใช้งานง่ายๆนะครับระบบแอร์ปรับ manual นะครับจูนมือ อ่าปรับ manual จูนมือแบบนี้นะครับผมแล้วก็เกียร์จะได้เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับเกียร์ธรรมดาหก speed ก็ให้อัตราเร่งที่ดีนะครับผมช่วงท้ายก็เดินกันยาวๆแล้วก็เกียร์ถอยก็คือจะเป็นระบบยกแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปกล้องก็จะติด แบบนี้เลยนะครับโอเคแล้วก็ ช่องวางแก้วช่องวางของนะครับที่เก๊ะใส่ของทุกอย่าง นี่เรียมๆเลยทางด้านนี้ก็จะมีเป็นเก๊ะด้านบนนะครับใส่ของได้เก๊ะด้านล่างนี่สมุดคู่มือทุกอย่างอยู่ครบเต็มเล่มนะครับแล้วก็ภาษีผมต่อให้แล้วค่าดีทีก็คือปีหกเก้าเลยส่วนฝ้าเพดานคันนี้นะครับมีตำหนิรอยเจิมตัวนี้มานิดเดียวนะครับผมเนี่ยในช่วงช่วงประมาณนี้ นะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยสภาพก็ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้ถ้าตัดตำหนิรอยเจิมออกไปนะครับถ่ายของเหลวให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์พร้อมๆกันได้เลย นะครับ ก็พวกน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้นะครับถ่ายให้แล้วคุณลูกค้าเอารถไปก็เติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับก็ใช้กันยาวๆเลยภาษีก็ต่อให้แล้วอีกปีหนึ่งนะครับ อ่ะนี่โครงสร้างห้องเครื่องนะครับ เอาตรงไหนก่อนดี อ่านี่ข้างเครื่อง ใสๆเลยนะครับ อี จี อาร์ ไม่ได้อุดไม่ได้ปิดมานะรถเดิมๆนะครับผมแล้วก็นี่ น็อตฝากระโปรงครับไม่แกะไม่ถอดนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับทางด้านน็อตแก้ม ทุกอย่างนี่ไม่มีการขยับแน่นอนแผ่นเพจเดิมๆนะครับขาหน้าเดิมๆทางด้านนู้นก็คือเดิมสนิทเหมือนกันทั้งหมดนะครับเบรก เอ บี เอส มีให้เรียบร้อย ท่อเดิมๆนะครับข้างเครื่องใสๆไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มอย่างแน่นอนครับรับประกันเรื่องของเครื่องยนต์เกียร์กล้อง อี พี ยู นะครับเฟืองท้ายเรารับประกันให้หมดเลยแอร์ไฟแบตเตอรี่ช่วงล่างชิ้นส่วนอะไรต่างๆครับเราก็รับประกันให้หมดเลยก็ฝากกันไปด้วยครับกับ D-Max All New หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ครับแคปตัวเตี้ยปี สองพันยี่สิบ เกียร์ธรรมดาครับก็คันนี้จากราคา สี่แส แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ลดเลยทันที สามหมื่น บาทครับ เหลือเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม สนใจครับ โทรมาได้ที่ KRsmartCar ทุกๆช่องทางได้เลยครับผม ชื่นชอบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับ แล้วในคลิปถัดไปจะมีรถอะไรมา จัดโปรโมชั่นให้หรือจะมารีวิวกันให้ดูก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ